อยากร่วมสนุกกับเรา @roboti @ufa078 นะคะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะจ๊ะเราก็มาอยู่การรีวิวเกมใหม่นะคะ Maui Mischie นะคะ วันนี้นะจ๊ะมันก็จะมาอยู่ในค่าย ITP นะคะ ของเรามันจะเป็นของแบบเกมตัวแบบตัวรวมค่ายอ่ะมันจะเป็น ITP นะคะ แต่ถ้าตัวเกมนี้มันจะเป็นของ Micro Gaming ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมของเขาแหละ โอเคค่ะ พูดเยอะแล้ววันนี้จะมาอธิบายนะคะ ว่าเราจะเล่นเกมนี้เนี่ยเราจะมาเก็บ scatter กันยังไงนะคะ เราเอามาที่ 5,000 กว่าๆนะทุกคน และก็auto spin ไปในจำนวนครั้งละ 75 นะคะ ด้วยการทำรีวิวเนี่ยเราก็จะมาแบบว่าลงทีละน้อยๆนะคะ เพราะว่าด้วยเกมพวกนี้เราเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเล่นเอาปุ๊บปั๊บเลยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสน้อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบสายชิลอย่างทางเราแล้วเนี่ย โอกาสมาได้ทุกเมื่อค่ะ เพราะว่าเราพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ <laughs> วันนี้เป็นวันว่างๆนะคะ ก็เลยจับเกมนี้มารีวิวกันสักหน่อยนะคะ ว่าข้อดีความโดดเด่นของมันเนี่ยคืออะไร โอเคโมยังไม่ทันจบ scatter เข้ามาแล้วเขาก็จะให้เราเลือกอันใดอันหนึ่งนะคะ ก็จะขอไปเลือกอันนี้เลยละกัน เป็นการเลือกจำนวนหมุนฟรีที่เราจะได้นะคะ ในกรณีที่เราเข้า scatter เราก็ได้มาแล้วที่ 25 ครั้งนะคะ เพราะเราเป็นคนเลือกเอง โอเค เราก็จะมีเจ้าไม้การ์ตูนน่ารักน่ารักตรงนั้นนะคะ มาตีกลองให้เราเพิ่มความฮึกเหิมในเกมไปด้วยนะคะ และเราก็จะได้คูณ 3 เป็นต้นนะคะ แล้วคือคูณ 3 ตลอดแหละ แต่ว่าข้อดีก็คือมันจะมี Y มาให้เราด้วยเป็นตัวสีม่วงๆอย่างนั้นนะเห็นไหมใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราผ่านไปแล้วนะ โอเค เราจะมาดูเรื่อยๆเลย หมุนไปแล้ว 19 เหลือ 19 ครั้งสิ ตอนนี้นะคะเราได้มาที่ 882 เราดูได้ที่มุมซ้ายนะคะ มุมซ้ายล่าง มุมซ้ายล่าง เห็นไหมทุกคน โอ้โห big win แม่เจ้า 2,700 ขึ้นมา 4,300 แล้วทุกคนแป๊บเดียวเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยรวมกับของเก่าแล้วโอ้โห 9,400 แล้วนะคะ ยังเหลือตั้ง 14 ครั้งแน่ โอ้ยแม่เจ้าอะไรมันจะรวดเร็วขนาดนี้ จริงๆเกมแบบ ถ้าไม่ใช่ที่พูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทาง PG อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่เนี่ย ITP เขาก็มาเหนือเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ากราฟิกของเขาก็ใช่ย่อยนะคะ แล้วก็การแจกรางวัลเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องรูปภาพเนี่ยจะขอเอนไปทาง PG หน่อยละกันนะคะ นิดนึง แต่ถ้าเรื่องการแจกหนักหน่วงเช่นเดียวกันเนี่ยต้องมาทาง Micro Gaming ค่ะเจ้าเนี้ยค่ายเนี้ยเขาก็ดีเหมือนกันนะคะ ไม่ผิดหวังเลยก็ว่ากันเถอะ โอเคเหลือ 3 ครั้งสุดท้าย 5,900 แล้ว 2 ครั้งสุดท้าย เออยังต้องได้มันต้องได้ 6,100 แล้ว รวมกับของเก่าที่ซัดมาหมื่นแล้วนะ โอ้โห มาดูทั้งวันรวมทั้งหมดกัน 6,174 รวมกับยอดเดิมนี่ก็เป็น 10,000 กว่าๆกันเลยทีเดียวนะคะ รวดเร็วมากๆสำหรับเกมนี้แล้วถ้าใครสนใจแอดมาตามลิงก์เลยนะคะ